Boswellia catarii หรือต้นกำยานนะครับ ดูนะครับวิธีการหลังจากตอนเสร็จแล้วเขาก็จะออก ยอดเต็มไปหมดเลย นี่คือ Boswellia catarii ที่สวนลุงนะครับตอนนี้เอารากออกมาแล้วสีชมพู ลักษณะก็จะเหมือนกับ Boswellia sacra ที่ออกรากได้เร็ว ออกรากไว แต่ว่าลักษณะของใบจะเล็กกว่า Boswellia sacra แล้วทรงของ Boswellia catarii ก็จะนอน เลื้อยไปนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีเพื่อน ก็จะเลื้อยไปแล้วก็ลักษณะยอดก็จะสีแดงใบเล็กนะครับ นี่นะออกออกรากมาเรียบร้อยแล้วลุงตัดป้ายแล้ววันนี้ลุงจะตัดตอนเย็นแล้วก็เอาชำไว้ เพื่อที่จะเอาไปปลูกขยายพันธุ์ต่อไป ด้านบนของบอส Boswellia catarii จะเป็นอย่างนี้นะครับ เห็นไหมมันจะนอนไปเลย มันจะนอนไปฝั่งนู้น นอนไปฝั่งนี้นะครับนะอย่างนี้แหละครับ Boswellia catarii นะครับ ให้เห็นภาพ